สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้าน่าจะไปรีวิวดูนะคะ ว่าอาหารเช้าของทางโรงแรม จัสมิน 59 เขามีอะไรมั่งเดี๋ยวป้าเพชซี่จะให้ดูนะคะ ที่เราเล่าไปในคลิปเมื่อคืนนี้นะคะว่าลิฟท์ที่นี่นะคะ เขาจะต้องเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะต้องสแกนนะคะ คุณกดเลขนะคะเอาสแกน
If you go up, you have to scan. If you go lobby, you don't have to scan.
อ๋อ เฉพาะเวลาจะขึ้นนะคะต้องสแกน ต้องมีสแกนแต่ตอนลงไม่ต้องใช้สแกนนะคะโอเค เดี๋ยวตอนขึ้นเนาะเดี๋ยวป้าเพชซี่จะให้ดูนะคะ ที่ว่าเมื่อวานที่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาสแกนสแกนแล้วก็กดกดกดแบบ โอ้โห แล้วทีนี้มัน error นิดหน่อยอะค่ะ ไป นี่นะคะ นี่ ห้องอาหาร อันนี้เป็นโรงแรมใหม่นะป้าเพชซี่ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นโรงแรมใหม่นะคะ ค่ะเยอะเยอะค่ะ คนจีนเยอะค่ะ ก็นี่นะคะ เป็นโซนกาแฟนะคะ กาแฟ โซน มุสลี่ <laughs> โซนมุสลี่ มาดูโซนอาหารก่อนนะคะโซนทางบ้านนี่ค่ะ อันนี้ก็ เป็นพวกขนมปัง ของหวาน โอ้โห เยอะค่ะ อาหารเขาเยอะมาก อันนี้ก็จะทำไข่นะคะ อันนี้ลุงคริสชอบค่ะ อาหารเช้า Dear, you love this, I know. Yes. <laughs> Good good breakfast นะ อาหารเช้า อันนี้ เป็นสด ก๋วยเตี๋ยว หมูหวานหรือหมูเค็มนี่แหละ ข้าวต้มค่ะ โซนข้าวต้ม มีน้ำซุป เนี่ยค่ะ ก็มาใช้น้ำซุปเดียวกับก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ มีข้าวต้มกุ้ย อาหารเยอะค่ะ อาหารเช้าเขาเยอะมากเลย ข้าวต้มปลา อันนี้ก็โซนอาหารไทยค่ะ ผัดไทย ลูกชิ้นหรือไงเนี่ย ผัดกะเพรา น่าจะเป็นหมูสับอะค่ะ ที่ใส่กับ มิโซะ อันนี้มิโซะซุป โอเคเดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอตักก่อนนะคะ นี่นะคะ ป้าพี่ซี่ก็เอาข้าวต้มปลามานะคะแล้วก็นี่เป็นท็อปปิ้งนะคะมีทั้งชีสนะคะเบคอนผักย่างนะคะไส้กรอกแล้วก็แฮมค่ะ ส่วนลุงคริสก็เหมือนเดิมไข่
ไข่เจียว
ไม่ใช่ไข่เจียวไข่ อามา
Omelette.
ออมเล็ตนะคะแล้วก็ขนมปังค่ะ ก็เบคอนตามสไตล์ลุงคริสคนเยอะมากกับแฟนทางบ้านคนแบบเป็นหนอนเลยนะคะ คนแบบเต็มทุกโต๊ะเลยค่ะอันนี้ก็เพิ่งเช็ดไปนะคะเนี่ยก็มีคนมานั่งแล้วคนเยอะจริงๆค่ะ คนเยอะมากๆเลยส่วนใหญ่จะคนจีนค่ะจะเยอะมากเลยนี่ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย คนเยอะค่ะเดี๋ยว เรากินเสร็จเนาะป้าพี่ซี่ก็รีวิวอาหารให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรง swimming pool เดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงนั้นนะคะ นี่นะคะเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะไปนั่งคุยกับแฟนทางบ้านนะคะตรง swimming pool นะคะที่บ้านไม่น่าจะมี คนเยอะนะคะช่วงเช้าแบบนี้ จะให้ดูนะคะ กดลงไม่ต้องใช้บัตรนะคะไม่ต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ แต่เวลาขึ้นต้องใช้นะคะ นี่ค่ะต้องสแกนนะคะถึงจะกดเลขได้ แล้วค่ะ แล้ว น้องผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาอยากออกเขาก็สแกนกดกดกดสแกนมันก็เลย error ว่าจะขึ้นหรือลงเพราะน้องเขาสแกนแล้วก็กด นั่นแหละค่ะเมื่อคืนน่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะลุงคริสก็ขึ้นห้องไปนะคะป้าเพชชี่ก็ ตามที่บอกไว้นะคะ ก็คือจะมานั่งคุยด้วยที่ ตรงสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ จริงๆแฟนวันนี้ของเรานะคะ เราจะไปตรงประตูผีนะคะ ไป กินไข่เจียวปูของเจ๊ไฝ แต่พี่แท็กซี่เขาก็บอกว่า เอ้ย ตรงเจ๊ไฝมันจะมีผัดไทยประตูผีใกล้ๆกันเลยอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไม่ถูก แต่ทีนี้พอเวลาเราเช็ค เจ๊ไฝเขาปิดค่ะ เขาปิดวันนี้ พรุ่งนี้เขาเปิดอีกทีวันพุธ เพราะว่าพรุ่งนี้วันพ่อเนาะ เขาก็เลยปิด เราก็เลย เปลี่ยนแปลน เปลี่ยนแผนนะคะ ก็ เดี๋ยวรอห้างเปิดค่ะ รอห้างเปิดเราจะไปที่ห้างใหม่ เอ็มสเฟียอะไรนะคะ ที่เขาเปิดใหม่นะคะ ที่เราขี่ผ่านเมื่อคืนก่อนที่จะไปกิน ฟองดูหรือว่าชีสย่างชีสต้ม อาหารของประเทศลุงคริสนะคะ ก็เลยจะไปเพราะว่ามีแฟนทางบ้านบอกว่า เพราะมันเปิดใหม่หลายท่านก็ยังไม่เห็นว่าภายในเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยจะไป survey ให้ดูเราจะไป ดูของด้วยว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะไหนๆเขาก็อยู่ใกล้โรงแรมเราด้วยนะคะ ก็เป็นความโชคดีของเรานะคะ มาก็มาเจอห้างเปิดใหม่พอดีเลยนะคะ แล้วก็สอง คลิปเมื่อคืนน้องแท็กซี่นะคะไม่ใช่แท็กซี่ค่ะ รู้สึกจะเป็นแก๊ปไม่น่าจะเป็นแก๊ปนะคะ เพราะไม่ใช่แท็กซี่ค่ะ ที่เขามารับเรา เขา ที่ป้าเพชซี่ทำคลิปไปว่า เขาหลอกเราหรือว่าเขาเข้าใจผิดในความรู้สึกของป้าเพชซี่ป้าเพชซี่คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจเราผิดนะคะ หรือว่าคนสื่อสารเข้าใจเราผิด หรือเพราะแต่จริงๆเราก็บอกเขาว่าร้านอาหาร ร้านจะว่าเขาเข้าใจผิดมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราบอกเขาว่าไปซอย20แต่เขาไปส่งเราซอย22นะคะ ร้านอาหารของลุงคริสมันอยู่ซอย20เพราะลุงคริสก็บอกว่าซอย20นะคะแต่เขาไปส่งเราซอย22เพราะอีตรงจุดนั้นอ่ะคนมันจะเยอะนะแต่จริงๆมันต้องถัดไปอีกซอยหนึ่ง ย้อนกลับไปเหมือนเราขี่จากซอยเยอะๆอ่ะไปหาซอยน้อยๆค่ะ เขาเข้าผิดอ่ะป้าเพชซี่คิดว่านะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้เดินเข้าไปขวามือหรือเขารู้แต่เขาไม่ไปส่งเราเพราะว่าเขาอาจจะขี่ตรงนั้นแล้วเผื่อเขาได้ลูกค้าหรือเขาอาจจะมีลูกค้าเขาอาจจะรับลูกค้าไว้เพราะว่าก่อนที่เขาจะถามว่าพี่จะจ่ายสดหรือจ่ายอะไรเนี่ยเหมือนเขาเหมือนมีงานมาเหมือนมีงานเข้ามานะคะในความรู้สึกของป้าเพราะว่าเหมือนเขา เหมือนพิมพ์อะไรบอกแล้วแบบเหมือนกับเขาก็เลยเข้าไปในซอยนั้นเลยเพื่อจะให้เรา เดินไปเอง เพราะเขาก็รีบไปเลยเขาบอกพี่พี่พี่นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้เดินเดินไปเลยเดินไปเลย เราก็งงนะคะทีนี้พอเราเดินขวามือไปมันเป็นซอยตันค่ะตรงนั้นน่ะไอ้ตรงร้านเชอรี่อะไรเนี่ยมันเป็นซอยตัน เพราะว่าอยู่ๆพอหลังจากที่เขาเหมือนกับคุยอะไรกับใครอยู่เขาก็ถามเลยว่าพี่จะจ่ายสดหรือพี่จะจ่ายสแกนคือเขาก็ถามขึ้นมาเลย เพราะว่าจะบอกว่าเขาไม่รู้ซอยมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปไม่ได้แต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะมันผ่านไปแล้วก็ดีค่ะเราก็ได้รีวิวข้างๆทุกอย่างเกิดขึ้นก็จะมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เดินไปแล้วก็เจอ FC ด้วยนะคะนั่งกินข้าวอยู่นะคะน่ารักมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทักป้าเพชซี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะว่าน้องเขาบอกว่าดูป้าเพชซี่ตลอดนะคะคลิปนี้น้องเขาก็ต้องดูนะคะก็ฝากขอบคุณมากๆเลยนะคะทักทายกันได้ถ้าน้องเขานั่งกินข้าวอยู่นะคะก็พอดีตอนคุยกับป้าเพชซี่ก็ตะโกนเรียกเลยนะคะก็คือตอนเราจะกลับ ที่ฝนอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะเพราะว่าเราโฟกัสเดินเพราะเราเดินถนนด้วยเนาะ น้องเขาก็ลองทักแล้วก็เอ๊ะหันไปก็เอออย่างเงี้ยน่ารักมากและสวยด้วยสวยด้วย สวยด้วยลุงคิดบอกโอ้โหมีทุกที่เลยเนาะมีทุกที่จริงๆค่ะ มีทุกที่จริงๆนะคะแฟนทางบ้านของเราน่ารักและก็น่ารักทุกคนนะคะเอากาแฟมาด้วยค่ะแต่เมื่อคืนเราไม่ได้ติดไปไม่งั้นจะให้กาแฟไปด้วยเลยนะคะป้าเพชซี่ก็พกมาด้วยนะคะก็จะพูดถึงแปลนวันนี้นะคะก็คือแปลนวันนี้เราจะไปที่เดินที่ห้างใหม่จริงๆเราต้องไปหาเจ๊ไฝแต่ว่าเจ๊ไฝเขาไม่เปิดค่ะเขาไม่เปิดพรุ่งนี้ก็ไม่เปิดเพราะว่าเป็นวันพ่อเขาจะเปิดอีกทีคือวันพุธ เราก็ต้องดูก่อนว่าวันนั้นเรามีแปลนอะไรไหมส่วนวันนี้ตอนเย็นนะคะตอนเย็นคือเราจะไป คือเราพยายามทำแปลนที่เราตั้งใจไว้ให้ครบนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่าตั้งแต่ อยู่กับลุงคิดมาหรือว่าตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ยังไม่เคยไปได้ feel แบบนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนทางบ้านมากๆเลยนะคะที่ส่งเรือ ดินเนอร์นะคะแล้วก็ดูวิวรอบข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ส่งเข้ามาให้ป้าเพชซี่ในไลน์นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นทั้งใน Facebook Messenger ด้วยใน Petssy Channel นะคะน่ารักมากเลยนะคะป้าเพชซี่ที่ไปตรงไหนถูกเนี่ยแล้วก็เอาไหนอันไหนยากๆแฟนทางบ้านช่วยป้าเพชซี่ได้เยอะมากเลยค่ะ ท่านส่ง ในการ booking เรือนั่งเรือดินเนอร์แล้วก็ดูวิวรอบแม่น้ำเจ้าพระยามาให้ป้าเพชซี่ก็ book ไปแล้วนะคะได้พรุ่งนี้ด้วยนะคะตอนเย็นนะคะได้พรุ่งนี้วันพ่อด้วยน่าจะมี <coughs> อ๋อโทษทีค่ะเมื่อกี้ลมมันพัดมาค่ะลมแรงมากเลยนะคะลมแรงมากเลยพัด เข้าปากค่ะ <laughs> ผมกำลังพูดอยู่พอดีนะคะ ก็ เราก็คือทำการจองที่แฟนทางบ้านส่งลิงก์มานะคะเขาเป็นบริษัทเหมือนกับว่า รับจองนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆทำให้เราได้เรียนรู้นะคะแล้วเราก็จองไปแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะพอดีแชทคุยกับเขาเมื่อเช้านะคะ เรือที่เราจะไปเนี่ยเราก็ขอนั่งดาดฟ้าแฟนทางบ้านบอกจะถ่ายวิวได้สวยนะคะ แต่ต้องเอาเสื้อหนาๆไปด้วยค่ะ เพราะว่าน่าจะเย็นนะคะ แล้วก็รู้สึกจะวิ่งเกือบ2 ชั่วโมงนะคะ เรือใช้เวลาวิ่งนะคะ รอบอะไรอย่างเงี้ยเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ต้องหาเสื้อหนาๆหนาๆไปแล้ววันนี้ถ้าเกิดพอดีป้าเพชรซี่ก็ไม่ได้เอามาก็ไม่คิดว่าที่กรุงเทพเขาจะหนาวนะคะก็เลยไม่ได้เอามาทั้งที่เรามีเยอะมาก ไม่ได้เอามาด้วยแต่วันนี้ก็ต้องไปดูค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากล่องเรือเสร็จแล้วแบบ เป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะหายแล้วค่ะเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะก็ มาเจอลมอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้แปลนวันนี้หลังจากเดินที่ห้างใหม่เสร็จนะคะ เราก็จะ น่าจะกลับมาที่โรงแรม ลุงคิดเขาอยากไปนวด massage นะคะนวดไทยมันมีอยู่ตรงข้ามโรงแรมของเราที่พักแต่ในโรงแรมนี้ไม่มีนะคะแต่มีตรงข้าม ก็เขาบอก walk in ได้หรือว่าถ้ากลัวไม่ได้ก็ต้อง book นะคะ เพราะว่าที่ลูกค้าที่นี่เยอะมากนะคะ คนจีนเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็อาหาร breakfast นะคะ อาหารเช้าเขาเนี่ยดีมากที่เห็นไปเมื่อกี้อะค่ะลุงคิดบอกถูกใจมากๆเลยทั้งอาหารเอเชีย ทั้งอาหารยุโรปนะคะ แบบว่าโอเคเลยนะคะ คือแต่ฝรั่งไม่ค่อยมีนะคะฝรั่งไม่ค่อยมี และโรงแรมนี้ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นโรงแรมเปิดใหม่ พี่แท็กซี่เมื่อคืนหลังจาก เจอน้อง FC ไปนะคะ ก็ออกเดินออกมา เราก็มาแวะเซเว่นแวะเซเว่นเสร็จแล้วก็เดินข้ามมาฝั่งโรงแรมเรานะคะตอนแรกป้าพี่ซี่คิดว่ามันใกล้นะคะ มันใกล้โรงแรมว่าจะเดิน โอ้ที่ไหนพอนั่งแท็กซี่มาค่ะโอ้โหมันไกลเดินไม่ได้เลยนะคะ เดินไม่ได้แน่นอนนะดีเราก็นั่งรถพี่แท็กซี่เขาก็เลยบอกว่าโรงแรมนี้มันโรงแรมใหม่นะไอ้จัสมินเนี่ยเพิ่งเปิดไปไม่นานเขาบอกแบบนี้นะคะโอ้เราก็เพิ่งรู้ว่าเออคุณคิดเขาก็บอกอยู่มันเหมือนโรงแรมใหม่ โอ้แต่คนเยอะคนเยอะมาก ก็มีฝรั่งเป็นประปรายนะคะ มีนะคะ แต่ก็ไม่เยอะว่าที่เยอะเนี่ยจะเป็น คนจีนจะเยอะนะคะ แล้วแผนดินเนอร์คืนนี้นะคะ ที่ลุงคิดอยากจะไปก็คือ Chef's Table นะคะลุงคิดกำลัง search หาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็แผนของเราก็จะประมาณนี้นะคะว่า เราจะทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็คงจะไปรีวิวห้างใหม่ นะคะ ก็เราก็จะถ่ายได้เท่าที่เขาให้เราถ่ายนะคะ อันไหนที่เขาห้ามเราก็คงจะถ่ายให้แฟนทางบ้านดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะลมแรงค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย